รีวิว smart watch ที่บอกเลยครับว่าคุ้มคุ้มและก็คุ้มครับกับ Amazfit Bip 3 Pro สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนสู่การรีวิว smart watch กับ Amazfit Bip 3 Pro เครื่องนี้ครับเป็น smart watch ที่บอกเลยครับว่าคุ้มนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์นะครับสเปคของเขาครับก็มีไม่ก็ค่อนข้างครอบคลุมเลยทีเดียวครับกับราคาเนี่ยเบาๆครับเพียงแค่ 1,650 บาทครับแถมยังมี GPS ให้มาในตัวเครื่องด้วยเนี่ยรุ่นนี้นะครับโอ้ผมพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับผมว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเรามาดูกันในส่วนของสเปคการใช้งานและการดีไซน์กันเลยดีกว่าครับทุกคนครับก่อนที่เราจะมาดูที่ตัวนาฬิกานะครับมาดูก่อนว่าภายในกล่องเขามีอะไรบ้างเราบ้างครับอย่างแรกนี่ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับทุกคนก็จะเป็นแถบแม่เหล็กดูดติดด้านล่างอย่างนี้เลยนะครับทุกคนนี่ปึ๊บ นี่นะทุกคนก็ค่อนข้างแน่นใช้ได้นะครับทุกคน แล้วก็ใช้มาเป็นคู่มือการใช้งานครับ เล่มหนาๆเลยนะฮะ แล้วก็จะให้มาเป็นตัวนาฬิกานั่นเองครับอย่างแรกเลยครับเรามาดูกันที่การดีไซน์ก่อนครับทุกคนสำหรับการดีไซน์ครับรุ่นนี้เนี่ยดีไซน์มาเป็นหน้าปัดแบบเหลี่ยมๆนะครับทุกคนแต่ตรงขอบตรงนี้นะครับจะมีความโค้งมนให้นะครับทุกคนซึ่งดูแล้วมีความคลาสสิกนะครับสวยในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับก็มีความแบบเรียบเลยนะครับทุกคนเรียบแบบไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนนี่เนาะเรียบอย่างนี้เลยพอมาฝั่งนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม home นะครับอยู่ในปุ่มเดียวกันเนาะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะให้มาเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ด้านบนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตชาร์จนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็สายเนี่ยเราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้โดยการดึงตรงนี้ลงมาแล้วก็ถอดสายเปลี่ยนได้เลยนะครับทุกคนก็สามารถที่จะซื้อสายมาเปลี่ยนด้านนอกได้อีกนะครับทุกคนก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของสายนะครับก็มีความนิ่มใช้ได้ครับทุกคนแต่สิ่งหนึ่งครับที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของน้ำหนักนั่นเองครับรุ่นนี้เนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับจะอยู่ที่ 33.2 กรัมเท่านั้นนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับสีนะครับก็มีให้เลือกทั้งหมดเนี่ย3สีครับทุกคนสำหรับสีที่ผมถืออยู่นี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีอีก2สีนั่นก็คือสีชมพูแล้วก็สีครีมนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับก็ค่อนข้างใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวครับ หน้าปัดนะครับจะอยู่ที่ 1.69 นิ้วครับทุกคนเป็นหน้าจอ TFT LCD นั่นเองครับทุกคนสำหรับแบตเตอรี่ที่มีให้นะครับภายในตัวเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ที่ 280 มิลลิแอมป์นะครับก็ใช้งานนะครับประมาณว่า 14 วันนะครับจากที่ลองนะ 13-14 วันนะครับก็ชาร์จสักครั้งหนึ่งนะครับทุกคนนี่ แล้วก็รุ่นนี้นะครับที่เป็นไฮไลท์เลยนะที่ผมค่อนข้างชอบนั่นก็คือมันมี GPS ในตัวนะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นครับมาดูการใช้งานกันก่อนครับสำหรับการใช้งานนะครับการที่เราปัดลงมาอย่างนี้ครับทุกคน เป็นการเลื่อนลงมานะครับเพื่อจะ setting การตั้งค่าแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นการเปิดแสงนาฬิกานะครับทุกคนเปิดแสงหน้าปัดนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของการเปิดใช้งานการห้ามเปิดโหมดรบกวนอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็การกดกลับในแต่ละโหมดเนี่ยเราก็เพียงแค่ปัดมาฝั่งนี้ครับทุกคนนี่เนาะแล้วก็นี่ก็ปัดกลับมาสู่หน้าปัดนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็การปัดมาฝั่งนี้หรือปัดมาฝั่งนี้นะครับมันเป็นการเลื่อนดู widget นั่นเองครับสำหรับ widget ที่เขามีมาให้นะครับอย่างแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของเป้าหมายกิจกรรมนะครับก็คือเหมือนกับวันนี้นะครับเราเดินไปกี่ก้าวแคลอรี่เราเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับก็จะรวมมาดูหน้านี้เลยเราก็กดเข้าไปอย่างนี้เลยครับแล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกเราอยู่ตรงนี้เลยนะนี่ปุ๊บ ปัดมาฝั่งนี้นะครับก็เป็นการวัดในส่วนของอัตราการเต้นของหัวใจนะครับทุกคนแล้วก็การวัดค่า SpO2 นะครับรุ่นนี้เนี่ยสามารถจะวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้ด้วยนะครับซึ่งเป็น โหมดที่โอ้โหสุดฮิตกันในช่วงนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ปัดมาฝั่งนี้นะครับก็คือการวัดความเครียดนั่นเองครับ ตรงนี้ครับก็เป็นในส่วนของการ ค่าพายนะครับคือว่าเราเนี่ยทำคะแนนได้เท่าไหร่อะไรต่างๆนะครับก็เหมาะนะสำหรับใครที่แบบ ตั้งเป้าหมายในตัวเองนะครับว่าวันหนึ่งเราจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้เก็บคะแนนอะไรต่างๆทำให้การออกกำลังกายนะค่อนข้างสนุกขึ้นเนาะทุกคนเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการเช็คสภาพอากาศนะครับทุกคนก็วันนี้ไปวิ่งได้ไหม UV เท่าไหร่นะครับฝนตกความชื้นนะครับผมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับทุกคนเราจะไปวิ่งกี่นาทีต่างๆเนี่ยบอกมาเลยนะฮะแล้วก็บอกไปถึงพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับทำให้เราวางแผนในการออกกำลังกายหรือว่าวางแผนในการไปเที่ยวไปไหนอะไรต่างๆเนี่ยได้ถูกนะฮะ ก็ปัดมาฝั่งนี้นะครับคือการเล่นเพลงนั่นเองนะครับทุกคนผมจะลองกดดูนะครับปุ๊บมันจะเล่นผ่านทางสมาร์ทโฟนของเรานะครับ แต่ผมลองแล้วนะทุกคนคือเราไม่สามารถที่จะเล่นผ่าน YouTube ได้นะในการเลื่อนเพลงต่างๆเนี่ยไม่สามารถเซตได้นะฮะแต่ถ้าเป็นแอป เกี่ยวกับ MP3 ต่างๆเนี่ยเราสามารถจะเปิดแล้วก็ setting ผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีลำโพงนะครับเสียงจะดังผ่านทางมือถือนะทุกคน <laughs> บอกให้ชัดๆกันไปเลยนะฮะแล้วก็เมื่อเราปัดมาสุดหน้าต่างของเพลงนะครับก็จะกลับมาสู่หน้าปัดนาฬิกาเหมือนเดิมครับแล้วก็การที่เราปัดขึ้นมาอย่างนี้ครับคือการดูในส่วนของการแจ้งเตือนต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นสายเรียกเข้านะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับผม Line TikTok อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถ setting ได้ผ่านทางมือถือนะครับทุกคนว่าเราจะเปิดให้แอปพลิเคชันไหนแสดงการแจ้งเตือนได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนการที่เรากดมาฝั่งนี้นะครับในการกดปุ่ม Home เนี่ยก็จะเข้ามาสู่หน้า Home หรือว่าหน้าหลักนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับหน้าเมนูต่างๆในส่วนของปุ่ม Home เนี่ยโหมดแรกครับก็จะเป็นในส่วนของเป้าหมายกิจกรรมนะครับก็จะรวมของเรานะครับผมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตทั้งวันของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับว่า ในส่วนของการเผาผลาญแคลอรี่นะครับผมเดินไปกี่ก้าวอะไรต่างๆก็บอกนะตรงนี้เป็นค่าพายครับอัตราการเต้นของหัวใจครับเหมือนที่ผมให้ทุกคนได้ดูเมื่อกี้เลยเนาะแล้วก็การนอนหลับครับทุกคนนี่แหละครับเป็นอะไรที่ผมชอบนะในการใช้ smart watch นะครับ gadget พวกนี้เนี่ยเนื่องจากว่า เวลาเรานอนนะครับมันจะบอกมาเลยนะว่านอนหลับลึกหลับตื้นเท่าไหร่ทำไมถึงหลับตื้นยังไงนะครับให้เราเนี่ยทำการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายโอ้เขาบอกละเอียดนะซึ่งการนอนหลับนี่ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับทุกคนซึ่งเราตื่นมาเราสามารถรู้ได้เลยว่าเอ๊ะวันนี้เรานอนเพียงพอไหมอะไรยังไงนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้เราก็จะเป็นในส่วนของการออกกำลังกายครับทุกคน สำหรับการออกกำลังกายครับรุ่นนี้เนี่ยมีโหมดออกกำลังกายมาให้นะครับทั้งหมดเนี่ย60 โหมดนะครับทุกคนซึ่ง หลายๆคนมองว่าเอ๊ะมันน้อยไปไหมมันไอ้นี่เปล่านะครับทุกคนซึ่ง 60 โหมดที่เขามีมาให้นะครับก็ครอบคลุมเนาะกีฬาพื้นฐานที่เราออกกำลังกายทั่วไปเนี่ยครอบคลุมหมดเลยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นวิ่งกลางแจ้งลู่วิ่งไฟฟ้าปั่นจักรยานการเดินนะครับผมว่ายน้ำนะครับพอพูดถึงว่ายน้ำในแหล่งน้ำเปิดประมาณนี้นะรุ่นนี้ครับสามารถที่จะกันน้ำได้ที่ 5 ATM เลยนะครับทุกคนก็คือพูดง่ายๆว่าใส่ว่ายน้ำใส่อาบน้ำอะไรต่างๆได้เลยนะครับคือรุ่นนี้น้องเขาไม่กลัวน้ำแน่นอนนะทุกคนแล้วก็กระโดดเชือกทุกคนลองดูดิกระโดดเชือกโยคะเอ็กซ์ไซส์ต่างๆแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนาะก็จะมีกีฬาเพิ่มเติมนะครับก็จะแยกไปเลยนะครับว่าประเภทวิ่งเดินกีฬาปั่นจักรยานกีฬาในร่มก็มีให้ถึง15ประเภทนะครับวิ่งกลางแจ้งว่ายน้ำนะครับผมกีฬาฤดูหนาวนะครับประเภทฟุตบอลนะครับมีให้ถึง11เฮ้ยประเภทฟุตบอลมีให้ถึง10เลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเบสบอลโบลิ่งนะครับผมสควอชอะไรต่างๆเนี่ยมีให้ค่อนข้างเยอะมีให้ค่อนข้างครบนะครับทุกคน แล้วก็ปัดกลับมาก่อนครับปึ๊บกีฬามวยครับทุกคนนี่โอ้โหเป็นไงทุกคน ชกมวยนะครับยูโดมวยปล้ำไทยชิกมวยไทยนะครับมีให้ค่อนข้างครบครับโอเคกลับเลยคือพูดง่ายๆว่าโหมดกีฬาที่เขาให้มีมาให้นะครับก็ค่อนข้างครอบคลุมเนาะในกีฬาทั่วไปกีฬาที่แบบ ทุกคนออกกำลังกายอยู่แล้วทุกคนนั่นแหละประมาณนั้น แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของประวัติการออกกำลังกายครับเมื่อกี้นะผมทดสอบนะฮะ GPS ของรุ่นนี้นั่นเองนะครับทุกคนนี่นะฮะเมื่อเราไปทดสอบนะครับ สมมติว่าเราไปวิ่งหรือไปขี่จักรยานนะครับเขาก็จะสรุปมาให้กับเราอย่างนี้เลยครับนี่ครับก็จะเป็น เส้นทางนะครับที่เราได้เดินทางขับจักรยานไปนะครับทุกคนแต่ที่จริงแล้วผมขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละ <laughs> เหนื่อยครับทุกคนขี่จักรยานแล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนของ รายละเอียดต่างๆนะครับการอัตราการเต้นของหัวใจเป็นเท่าไหร่การเผาผลาญแคลอรี่เท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่อะไรต่างๆเนี่ยก็จะบอกรายละเอียดหมดเลยนะครับทุกคนปัดกลับมาเลยครับปึ๊บ นี่ซึ่งเราสังเกตยังไงนะครับว่ามันขึ้น GPS หรือไม่ขึ้น GPS ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นการปั่นจักรยานกลางแจ้งก็ได้นะเห็นยังครับทุกคนด้านบนตรงนี้มันจะขึ้นเลยครับว่าเขียนเลยว่า GPS เห็นไหมเอ่ยแป๊บนึงนะทุกคนนี่ตรงเนี้ยมุมบนตรงนี้ครับเห็นไหมครับมันจะเขียนว่า GPS อยู่นั่นเองเนาะปึ๊บปัดออกเลย แล้วก็ตรงนี้ครับผมเป็นการวัดค่า SpO2 หรือว่าวัดค่าออกซิเจนในเลือดนั่นเองนะครับทุกคน ก็ใครที่รักสุขภาพนะครับหมวดนี้ก็ค่อนข้างเหมาะนะครับแล้วก็การวัดความเครียดนะครับก็จะสามารถวัดได้เขาจะบอกเลยว่ารู้สึกว่าตอนนี้ผ่อนคลายเครียดหนักเครียดเบาควรทำอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เราสามารถ setting ให้นาฬิกาแจ้งเตือนได้นะครับว่าถ้าสมมติว่าเราเครียดจนเกินไปนั่งนานเกินไปต่างๆเนี่ยนาฬิการุ่นนี้ครับสามารถจะแจ้งเตือนตืดตืดตืดให้เราลุกขึ้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ ถือว่าดีนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะครับการติดตามรอบเดือนนะครับเหมาะกับคุณผู้หญิงเลยนะครับทุกคนใครที่แบบเฮ้ยเป็นผู้หญิงซื้อให้แฟนเฮ้ยได้อยู่นะทุกคนแล้วก็รุ่นนี้นะครับผมในส่วนของการ จัดการสิ่งที่ต้องทำนะครับแต่นี้ผมไม่ได้เซตเอาไว้นะครับทุกคนคือพูดง่ายว่ามันเป็นเหมือนกับเรากำหนดว่าเอ๊ะเราจะต้องออกกำลังกายอะไรยังไงสิ่งเราต้องทำอะไรยังไงนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ setting ไว้เนาะ <laughs> ค่อนข้างขี้เกียจ <laughs> แล้วก็ตรงนี้เขาจะเป็นในส่วนของการปลุกนะครับแล้วก็หลายคนบอกเอ๊ะมันหมดเพียงแค่นี้เหรอไม่นะครับเราสามารถกดมาที่โหมดเพิ่มเติมได้ครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศเพลงการนับถอยหลังการจับเวลานะครับแล้วก็มีการเทียบเวลาทั่วโลกด้วยนะครับนิวยอร์กลอนดอนนะครับมอสโกนะครับนี่แล้วก็จะใช้ตัว smart watch ของเรานี่แหละเป็น ปุ่ม power หรือว่าเป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับให้กับสมาร์ทโฟนของเราได้ด้วยนะฮะเราก็กดไปในกล้องถ่ายรูปแล้วก็เอากล้องไปวางไว้สักมุมนึงแล้วเราก็กดชัตเตอร์ผ่านทาง smart watch ของเราอย่างนี้นะครับแชะ แชะนี่ประมาณนี้เลยครับทุกคนก็สำหรับโหมดที่เขามีมาให้นะครับก็ค่อนข้างครบแล้วก็มีค่อนข้างครอบคลุมนะครับทุกคนแล้วก็โหมดเกี่ยวกับดูแลสุขภาพก็มีมาให้ครบ แล้วการเชื่อมต่อล่ะยากไหมนะฮะรุ่นนี้ครับบอกเลยว่าการเชื่อมต่อนี้ง่ายมากครับเพียงแค่เราได้เครื่องมาปุ๊บเรากดปุ่ม power ตรงนี้นะครับให้เครื่องมันติดขึ้นมาปุ๊บเขาจะขึ้น QR code ให้กับเราครับแล้วเราก็เอาสมาร์ทโฟนของเรานี่แหละนะฮะไปสแกน QR code ครับเพื่อที่จะดาวน์โหลดแอปมาครับทุกคนสำหรับแอปที่ใช้นะครับก็จะเป็นแอปนี้เลยครับ แอป Zepp นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับทุกคนสำหรับ Android นะครับจะต้อง ไม่ต่ำกว่า Android 7.0 นะครับและ Android 7.0 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ iOS นะครับต้องเป็น iOS 12.0 ขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถจะใช้งานได้เนาะแล้วก็แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับเมื่อเราดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บ เราเพียงแค่สแกน QR code ภายในแอปอีกครั้งหนึ่งครับ สแกนปุ๊บที่นาฬิกาของเราหลังจากนั้นครับเราก็แค่กดตกลงเขาก็จะสามารถเชื่อมต่อให้กับเราได้เลยครับเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับในส่วนของการแจ้งเตือนเนี่ยเราสามารถเซตภาษาได้เลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยรองรับการแจ้งเตือนที่เป็นภาษาไทยด้วยนะครับทุกคนนี่ โอเคมาดูกันที่ตัวแอปกันบ้างครับทุกคน สำหรับที่ตัวแอปนะครับหน้าแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการรวมนะครับผมจำนวนก้าวอะไรต่างๆอัตราการเต้นของหัวใจนะครับจะดูตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ครับเราสามารถที่จะ setting ในส่วนการแจ้งเตือนแอปได้ครับแอปที่พื้นฐานที่เขามีมาให้นะมันจะเป็น Instagram Facebook นะครับผม WhatsApp โอ้โหมีเยอะมากนะครับทุกคนแต่ผมจะเปิดการแจ้งเตือนเฉพาะแอปพลิเคชันที่ผมใช้งานอย่างเดียวนะครับทุกคนนี่เห็นยัง โอ้โหแอปที่แบบมีให้เราเปิดการแจ้งเตือนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนของอื่นๆนะครับนอกจากแอปพลิเคชันที่เขามีมาให้แล้วเนี่ยเราอยากให้เปิดการแจ้งเตือนของแอปอื่นๆหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ยเราสามารถ setting ได้เลยนะครับทุกคนโอเคกลับก่อนปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับสายเรียกเข้านะครับผมระบบส่งระบบสั่นต่างๆเนี่ยก็จะสามารถ setting ได้หมดเลยนะครับตั้งค่าได้หมดเลยแล้วก็ตรงนี้ครับสุขภาพเนี่ยก็จะเป็นการรวมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนับก้าวการออกกำลังกายการเดินการวิ่งของเราการเผาผลาญแคลอรี่นะครับต่างๆเนี่ยก็รวมให้อยู่หน้านี้เลยนะฮะ แล้วก็หน้าโปรไฟล์ตรงนี้นะครับทุกคนก็จะมีเป้าหมายของฉันนะครับก็จะบอกในส่วนของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของเราด้วยนะครับของ smart watch ของเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ เรานะครับผมสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าปัดของ smart watch ของเราได้ด้วยนะครับโดยการกดมาตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะร้านค้าหน้าปัดนี่แหละซึ่งหลายๆคนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะ Watch Face เนี่ยมีให้เลือกเยอะไหมนะครับรุ่นนี้เนี่ยมี Watch Face ให้เลือกได้ถึง 50 รูปแบบเลยนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถจะดาวน์โหลดได้เลยนะครับก็มีให้ดาวน์โหลดแบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนสนใจแบบไหนชอบแบบไหนก็สามารถที่จะดาวน์โหลดปุ๊บแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าค่อนข้างครบแล้วก็มีความหลากหลายในการใช้งานนะครับสิ่งหนึ่งแหละที่ผมประทับใจรุ่นนี้ก็คือ GPS นี่แหละเวลาไปวิ่งเราจะได้ไม่ต้องพกมือถือนะครับทุกคนพกแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็เบาอีกด้วยนะครับใช้งานก็คุ้ม ราคาก็เบาๆนะครับทุกคน สำหรับสเปคการใช้งานแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆก็จะประมาณนี้ครับทุกคน สำหรับ Amazfit Bip 3 Pro เครื่องนี้นะครับก็ ในส่วนของการใช้งานนะครับทุกคนก็ถือว่าครอบคลุมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับหรือว่าการตรวจจับสุขภาพนะครับทุกคนแล้วก็มี GPS มาให้ในตัวนะครับกับราคาเบาๆเนาะที่สำคัญเลยครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับนั่นก็คือในส่วนของการดีไซน์ครับดีไซน์ตัวเครื่องออกมาเหลี่ยมๆนะครับผมคลาสสิกเนาะแล้วก็มีความเบานะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับผมหรือเด็กผู้ใหญ่เนี่ยก็สามารถใส่ได้ครับและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถจะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งหรือว่า smart watch สักเครื่องหนึ่งเนี่ยแนะนำครับตรงมาเลยที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ LINE @J9 Phone ครับ Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้เนี่ยผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน 5 ปีเครื่องสำรอง
เฮ้ยมีรับประกัน 5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย